ชวนให้มาชมการแสดงที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
สำหรับการแสดงในช่วงที่2 ครับเป็นบารมีหลวงพ่อพ้น
แอดก็คิดว่าฝนสิตกนะมือนี่ มา
มารประดิษฐานพุทธวัดพุเตยประสิทธิ์ครับบูชาหลวงพ่อพ้นมารนะครับเป็น พระพุทธรูปที่ชาวพุเตยศรัทธากราบไหว้มาเป็นเวลายาวนานและยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านทุกคนนะครับไม่ว่าจะทำการสิ่งใดถ้ามีโอกาสได้มาขอพรก็จะประสบความสำเร็จดังหวังนะครับซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ได้ประดิษฐานนะครับเป็นพระประจำวัดพุเตยประสิทธิ์ตลอดมาครับ
การแสดงช่วงที่3นะครับเป็นของดีผู้เตยเชิญเที่ยวผู้เตยและการแสดงในช่วงที่4จะเป็นกาบเซิงฮักบั้งไฟผู้เตยประเพณีฮักบั้งไฟผู้เตยมีการจัดงานมาหลายปีโดยการนำของท่านนายกธนาธรไทยสดนายกเทศมนตรีตำบลผู้เตยจัดขึ้นเพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีที่มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานของชาวอีสานในเขตเทศบาลตำบลผู้เตยมีการใช้ทำนองลำหรือเพลงประยุกต์ต่างๆมาใช้ในการประกอบการแสดงให้เกิดความน่าสนใจและเกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะครับน้องพิมพ์นะครับ หมอลำไอดอลน้องยูโรหมอลำไอดอลแล้วก็น้องเพชรหมอลำไอดอลนะครับได้ประจำการอยู่บนเวที แล้วนะครับ ตอนนี้นักร้องหมอลำไอดอลประจำการแล้วนะครับอยู่ที่ชุมชน วัดพุเตยประสิทธิ์นะครับตอนนี้นะครับผม มีน้องพิมพ์นะครับน้องยูโรแล้วก็น้องเพชรนะครับ หมอลำไอดอลนะครับผมซีซั่น2นะครับ
และในช่วงสุดท้ายช่วงที่5ครับเป็นลำเพลินเชิญลาแสดงถึงความเข้มแข็งความสามัคคีความสนุกสนานของชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์เป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนนี้ได้ครองใจกรรมการครองใจท่านผู้ชมครองใจทุกๆคนนะครับที่ได้เข้ามารับชมการแสดงของชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์ในทุกๆปีโดยการนำทำนองลำเพลินมาประกอบการกล่าวขานเรื่องราวข้างต้นและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการไปมาลาไหว้นะครับในปี 2568 พุทธโรงเรียนพิทยาคมและทีมงานทุกคนจึงขอลาทุกท่านอย่างสุดหัวใจแล้วไว้พบกันโอกาสหน้าครับ
ผู้รำ 40 คนด้วยกันรางวัลที่เคยได้รับก็เคยได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดขบวนรำปี 2565 รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2565 ด้วยนอกจากนี้ยังมีรางวัลชนะเลิศการประกวดขบวนรำประจำปี 2566 รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ
ปีนี้รอชมนะครับว่าชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์จะครองแชมป์ได้หรือไม่นะครับปีนี้นะครับ
1 ขบวนรำประจำปี
เอาละฝนสิตก
2567 และรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปี 2567 ด้วยนะครับ
นางระหงนางรั่วนะครับกรรมการชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์ส่งเข้าประกวดครับ
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนรำที่ยิ่งใหญ่จากชุมชนวัดพุทธไตรประสิทธิ์ค่ะ
วัดพุเตยประสิทธิ์มาแล้วเด้อพี่น้องแชร์เด้อแชร์เด้อ
ทอดกันบ้าง พี่น้องตั้งตารอชม
เคยฝากแววเสียงตามลมชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์ได้มา สร้างความสนุกสืบสานฮีตคองคันลองสืบมา บุญบังไฟมวนกันทั่วหน้าเชิญพี่น้องมา ชมการแสดง พวกเข้า ชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์พร้อมที่ทำการแสดงแล้วครับ
ชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์ครับ
มีเพิ่นบังดีฮัก ดีใจที่ได้มาพบเจอพี่สาวน้องชายวันนี้มาเจอเสียเลือกเลยเราผู้เตยก็มา ก่อนนี้แต่ปีก่อนนั้น เมื่อคืนนี้ก็ยังคุ้นตามาเด้อท่านมามวนคืนกันทวนหน้าผู้เตยประสิทธิ์เข้ามามาตาแต่ พนมก่อนขึ้นตั้งวานโมตัสสะขมาน้อมองค์หลวงพ่อ พญามารจดจอบูซาต่อองค์เจ้าให้เน่าเลื่อมเหนือเกษา องค์พุทธาที่เน่ายังวัดพุทธเตยประสิทธิ์นิมิตน้องจอมสู้ซอย ประสบสำเร็จเด้อขะหน่อยมาเฮียนหอยบาบูชานี่แล้วสาธุ น้องกราบการอาศิลวาทวันทาหลวงพ่อพุนมานเรื่องลือกึกก้อง เรื่องคือทองบ่มีมองยอดยิ่ง สาพสิ่งไม้มิ่งยอดถวยบ่จงอำนวยชาวผู้เตยมีชัย เราปวงประชาสมสกาจง เราปวงประชาสมสกา จอมพล เมืองผู้ไทยและเมืองโนลา สุพรรณสาแห่งลาธานี หลายของดีก็มีดีดังประจักษ์สีพื้นผ้าดีพื้น งาม ลายลวดลายมานำเสนอ งามเลิศเลอของถิ่นชวนฝัน ลายน้ำพุนาคาราชยังพองพันสวยสีสันตา ดี พอตะเวนออกคำพูดเตยเริ่มน้องสปายของนี้แต่อ่อนเสียงดีดีพูดแต่อย่างนี้มีครบตัวอย่างเสื้อมาอาบน้ำแม่มาเสียน้ำพุแก่อยู่ในอ่างสาวคนไว้ต่างๆอย่าส่งความบุญเรานำมา มาเด้อ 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 มาเที่ยวพูดแต่เด้อพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ที่ขบวนที่ 8 ครับ ชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์
โอเฮาโอสัทธาเฮาโอ สัทธาเฮาโอ โอมนะโมพุทโธเป็นเขา นะโมพุทโธ เชิญหมู่เจ้ามารวมแห่ ต่างใส่เนมสืบสานสร้างก่อ ตั้งแต่พ่อแต่แม่พาทำ วัฒนธรรมบังไฟแห่งแห่ มีตั้งแต่การเก่าโบราณ นำมาขาดในงานมือนี้ พออีสีที่ขอฟ้าขอฝน เราฝูงคนทำการเกษตร ตูริเยตขั้นของกองลัน ปานสวรรค์มวลกันขันแข็ง อ่อนแย่งแย่งแล่นเป็นขบวน เสินมามวนนำกันวันนี้ ในปีนี้ใหญ่กว่าทุกปี เดี๋ยวดาดีเริ่มเสริมใส บุญบังไฟผู้เตยเฮามา ตัดจินตนาท้องใจสดหนุนแต่ง จัดขันแข่งยิ่งใหญ่ดาดี นายกมีจิตใจยิ่งไง ฝ่าไม่สิขอฝากขอพ้น เบามาดนคนเพิ่นสีเบื่อ ให้น้ำเฟือเกื้อกูลคุณแข่ง ให้มาตกแต่งตกปีดาใด ผู้เตยปฏิใดได้มาแข่งขัน หลายหน่วยงานนุนกันมือนี้ ให้ได้มีเมตตาเพื่อแผ่ อย่ามีแปรมีเปื่อนมีพอ ฟังได้พอหลังสีผ้ามวน บระบวนกับเสิงวันนี้ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮา โอ้เฮาเฮาเฮาโอ้
ตอนนี้ทุกท่านที่อยู่นะครับคือชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์
พี่น้องเอ๋ยมหาเมฆเข้าก่อนกดสุริเยเป็นมลืดเทือกเท่าล่มตาวลวงกดดังจนคนห้องโฮเซลแนวหัวพากันคล้องฝนห้องห้ามป่าพอฝนตกล่องพื้นฉล่มดินผืนแผ่นคนกะแอแอนปอดโจย้อนใส่กันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ลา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  ลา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  ลาลาเด้อว่าบ่ ระบุ ระบวชก็พอประมาณพอได้อยู่ตามผลงานกันต่อ
ลาเด้อพี่น้องลาดอ
พี่น้องลา
ลาตั้งมันตกมองลงละต่อกะกะไม่พอพี่น้องควรว่าที่คำกรรมการขอลาลงก่อนขอลาลงก่อนขอลาลง
เอาเด้อเฮาน้องสาวลาเด้อหัน ลาไล่ตาม สัญญาที่ได้เวลาน้องถึงบ้านจนกับงานเข้าหน้าอย่าลืมหาเด้อสีรอคำอวยพรกอดคอร่ำรวยพ่อแม่พี่ปากพังมาแก่มาแก่น้องงานหน้าบกเมืองลา ขอ ลาแล้วเด้อ พี่น้องเอ๋ยไก่กับไก่ตะบานหัวให้หน้าสวนไก่กับไก่ตะม่วนหมู่เฮือนกับเรา แต่บ่ว่าจากเจ้าซุ่มเฮาอย่าได้ห่างเป็นสิอยู่ต่างบ้านพวกเรายางกันสำหรับวันนี้ขอเฮาขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ
พูดไม่ออก สุดยอดมากชุมชน วัดพุทธายประสิทธิ์ค่ะ
เสียงดังๆอีกสักครั้ง สุดยอดสุดยอดครับโอ้โหคุณโจ้เป็นไงบ้าง
ส่งท้ายในช่วงสุดท้ายกันค่ะ
มาสนุกไปด้วยกันครับเฮ้ย เฮ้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 
นางรำส่งเสียงหน่อยแล้ว
เจ๊เกลปะ คุณเจ้าประกาศเรียกพยาบาลให้หน่อยนางรำเป็นลม
นี่คืออาชีพที่ใฝ่ฝันค่ะ
อาชีพอะไรฮะ
พยาบาลสาวค่ะ ฉันเคยใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก
อยากเป็นพยาบาล เฮ้ย
มีคนเป็นลม
ๆเร้าใจสุด
เก่งมาก วัดพุทธเตยประสิทธิ์สุดยอดที่หลีพี่น้อง นี่นะครับนักร้องหมอลำไอดอลนะครับ
และนี่ก็คือนักร้องของชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์นะครับ